สวัสดีครับเพื่อนๆท่านที่ต้องการอยากจะทำธุรกิจออนไลน์ จริงๆแล้วนะครับเราก็ต้องมีสื่อในการที่จะทำออนไลน์ ก็เหมือนกับว่าเรามีช่องทางในการที่จะประชาสัมพันธ์ธุรกิจของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำววิธีการของการบันทึกรายการวิทยุออนไลน์ที่ผมทำอยู่ทุกๆวันนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับผมจะใช้โปรแกรมผมจะใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็คือ Adobe Audition cs6 นะครับตัวนี้นะครับผมซึ่งผมได้เซฟการบันทึกไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ เพื่อที่จะง่ายในการที่จะทำนะครับ เริ่มกันอย่างนี้เลยนะครับ นี่หน้าตาโปรแกรมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของอในส่วนมันจะมีข้างบนนี้มันจะมีอยู่สองแถบนะครับ ก็คือ Waveform กับ Multitrack Waveform นี่ก็คือเสียงนะครับ เสียงเสียงเดียว ส่วน Multitrack นี้นะครับ สามารถที่จะรองรับเสียงหลายๆเสียงนะครับ ซึ่งก็ เป็น ช่องๆตามนี้นะครับ ซึ่งวิธีการทำของผมผมก็จะมีการบันทึกนะครับนี่ครับ นี่คือรายการบันทึก บันทึกเนื้อหาที่ผมบันทึกไว้ คือถ้ามันเป็นเนื้อหาเดิมๆนะครับ เนื้อหาเดิมๆที่เราต้องการย้ำเน้นให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ เราก็จะมีการบันทึกไว้เพื่อความรวดเร็ว แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ เราก็มาจัดรายการในนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นรายการแห้งนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ผมจะทำวิธีการง่ายๆ ให้ได้เห็นกันก่อน นั่นก็คือการทำรายการโดยเอาเนื้อหาที่เราทำไว้แล้ว ซึ่งในนี้นะครับในเบราว์เซอร์ของโปรแกรมนี้มันตัวมันเล็กนะครับ มันอ่านยากนะครับ ผมก็จะมีตัวนี้นะครับ ก็คือ ในนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหานะครับที่บันทึกไว้ เป็นการบันทึกไว้ จากนั้นก็จะนำเอามาใส่เพลงนะครับ เรียงลำดับ แต่ว่าตอนขึ้นต้นรายการเนี่ยเราก็จะต้องพูดสดๆกันนะครับก็ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันตรงนี้เลย เราต้องมาสร้างไฟล์กันก่อน สร้างเว็บกันก่อนนะครับ ก็มาที่ new นะครับ มาที่ไฟล์ก่อนนะครับ แล้วก็มาที่ new new นะครับ แล้วก็ audio file นะครับ คลิกตรงนี้เราจะตั้งชื่อก็ได้นะครับ หรือไม่ตั้งชื่อก็ได้ เราจะตั้งชื่อว่าเริ่มรายการก็ได้นะครับ เริ่มรายการ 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 นะครับ เดี๋ยวเราก็บันทึกเสียงกันก่อนก็แล้วกันนะครับ โลหนึ่งสองสามโลหนึ่งสองสาม สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับพบกันเป็นประจำกับที่นี่วิทยุออนไลน์กับรายการ สร้างเสริมภูมิคุ้มกันกับผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ รายการซึ่งจะนำเอาเรื่องราวของระบบภูมิคุ้มกัน พร้อมกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ Transfer Factor มาให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ Transfer Factor หลายคนยังไม่รู้จักซึ่งถ้าหากฟังรายการนี้เป็นประจำนะครับท่านก็จะได้รู้จักกับคำว่า Transfer Factor แล้วก็ประโยชน์ของ Transfer Factor ที่ท่านจะได้รับ นะครับในการที่จะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะครับป้องกันโรครักษาโรคต่างๆในร่างกายของเรา โรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา ถ้า ถ้าเกิดมีโรคนะครับก็เท่ากับว่าการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้นมันเป็นการทำงานที่ผิดพลาด นะครับ ทีนี้ Transfer Factor Transfer Factor ทำงานยังไงนะครับ Transfer Factor นี้ถูกผลิตจาก Memory Cell ซึ่งเป็นเซลล์ของการจดจำเชื้อโรคในระบบภูมิคุ้มกันนะครับถ้าเกิดว่ามีใน T cell นะครับ ถ้าเกิดว่า Memory ใน T cell ก็จะช่วยในการสร้างไซโตไคน์ในการที่จะกระตุ้นเตือนนะครับแล้วก็เรียกระดมพล ของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันออกมาช่วยกันทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นใน B cell ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างแอนติบอดีนะครับในการที่จะกำจัดแล้วก็ทำลายเชื้อโรคต่างๆเพื่อเป็นการรักษา ร่างกายของเรา นะครับแอนติบอดีก็คือโปรตีนนะครับที่มี ความจำเพาะกับเชื้อโรคนะครับ ถ้าเกิดว่าในร่างกาย ถ้าเกิดว่าในร่างกายของเรานะครับมี Memory Cell ที่มากพอการตอบสนองต่อเชื้อโรคของเราก็จะมีอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ Transfer Factor ก็คือผลผลิตของ Memory Cell หรือเราจะเรียกอีกอย่างนะครับ Transfer Factor ก็คือ Memory Cell นั่นเองนะครับในกรณีในกรณีที่ออกจากร่างกายของผู้เป็นแม่แล้ว มันจะเรียกว่า Transfer Factor นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าว่ามันเข้าสู่ร่างกายแล้วมันก็จะกลายเป็น Memory Cell ซึ่ง Memory Cell นี่แหละคือ วัตถุดิบสำคัญในการที่จะสร้างแอนติบอดีหรือในการที่จะสร้างเป็นไซโตไคน์กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะทำงานกันต่อไปนะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของระบบภูมิคุ้มกันและ Transfer Factor เราจะมาฟังกันในรายละเอียดในรายการกันนะครับช่วงนี้เรามาฟังเพลงกันก่อนสักงานเพลงก็แล้วกันนะครับครับนี่ก็คืออการบันทึกเสียงเริ่มแรกนะครับซึ่งหลังจากบันทึกตรงนี้แล้วนะครับเว็บเป็นยังไงบ้างอันนี้ตรงนี้มันไม่เอาเราก็ตัดออกนะครับตัดก็กด delete นั่นแหละนะครับ อ่านี่นี้เราก็ครอบซะนะครับ เพื่อที่จะขยายเวฟนะครับ นี่มันยังอพอดีผมไม่ได้ตั้งไมโครโฟนให้เสียงดังมากนะฮะ อ่าเราก็ขยายเวฟเลยนะครับ เพื่อที่จะให้เสียงมันดังขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ขยายเข้าไปอีกนะครับ ตรงไหนที่คิดว่าไม่ดีเราก็ตัดออกซะ นะครับ อืออืออะอะต่างๆนะครับ ตัดไป ตัดไปก็ฟังไปด้วยก็ได้ครับ ทุกทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำกับที่นี่วิทยุออนไลน์ กับรายการ ตรงนี้ไม่เอาตัดออกกับรายการ สร้างเสริมภูมิคุ้มอ่ามันมันไกลกันนะครับ ก็ย่อให้มันมาใกล้กันกับรายการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันกับผลิตภัณฑ์โฟไลท์ รายการซึ่งจะนำเอาเรื่องราวของระบบภูมิคุ้มกัน พร้อมกับเรื่องของ ครับช่วงช่องไฟมันเยอะนะครับมันเราก็ตัดให้มันกระชับเข้านะภูมิคุ้มกัน พร้อมกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ โฟไลท์ Transfer Factor มาให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ Transfer Factor หลายคนยังไม่รู้จัก นะครับตัดช่องไฟให้มันพอดีพองามนะครับบางทีมันก็สั้นบางทีมันก็ยาวนิดหนึ่งนะครับ ตัดเอาไว้ก่อนเลยเพราะหลายคนยังไม่รู้จัก ซึ่งถ้าหากฟังรายการนี้เป็นประจำนะครับ ท่านก็จะได้รู้จักกับ คำว่านะครับนี่ถ้ามากไปเราก็ตัดออกหน่อยก็ได้นะครับ ฟังรายการนี้เป็นประจำ ท่านก็จะได้รู้จักกับคำว่า transfer factor แล้วก็ประโยชน์ของ transfer factor ที่ท่านจะได้รับ นะครับ ในการที่จะเสริมสร้างระบบ นะครับนะครับตัดนะครับนี่ทิ้งไปเลย นะครับกระชับเข้ามาอีกนิดหนึ่งรับในการที่จะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะครับ ป้องกันโรคนะนะครับอีกแล้วนะครับ ผมเป็นคนชอบติดนะครับนะครับ <laughs> ยังนะครับอีกแล้วในการที่จะเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ป้องกันโรครักษาโรคต่างๆ ในร่างกายของเรา โรคภัยไข้เจ็บ เอามันกระชับเข้ามานะครับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรา ถ้าถ้าเกิดมีโรคนะ ถ้าเกิดมีโรคนะครับอ่านะครับอีกแล้วเอามันออก <laughs> ก็เท่ากับว่าการทำงานของ ยาวไปนิดหนึ่งเลยการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้น มันเป็นการทำงานที่ อย่างถ้าตรงตรงนี้นะครับ มันเบาไปนิดหนึ่งแล้วก็เสริมก็ขยายขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อระบบภูมิคุ้มกันของเรานั้น มันเป็นการทำงานที่ผิดพลาด นะครับอ่านะครับ ตรงนี้ออกแน่นอนนะครับ อ่า transfer factor transfer factor อันนี้มีเสียง อันนั้นแก้ไขนะครับ มันมีเสียงรถแทรกนะ transfer factor ทำงานยังไงนะครับ transfer factor นะครับอีกแล้วเอาเอาออก Transfer Factor ทำงานยังไง Transfer Factor นี้ถูกผลิตจาก Memory Cell ซึ่งเป็นเซลล์ของการจด หายใจยาวหน่อย ซึ่งเป็นเซลล์ของการจดจำเชื้อโรคในระบบภูมิคุ้มกันนะครับถ้าเกิดว่ามีใน T cell นะครับ ถ้าเกิดว่า Memory ใน T cell ถ้าเกิดว่า อันนี้ผิดนะฮะมันมันเอาตัวหลังดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่า Memory ใน T cell ก็จะช่วยในการสร้างไซโตไคน์ กระชับนิดหนึ่งนะครับจะช่วยในการสร้างไซโตไคน์ในการที่จะกระตุ้นเตือนนะครับแล้วก็เรียก ยังมีนะครับอีกนะครับเอาออก <laughs> ที่จะกระตุ้นเตือนแล้วก็เรียกระดมหายใจยาวไปหน่อยตอนนี้นะ ต้องมีความละเอียดนิดหนึ่งนะก็ต้องมีความเข้าใจเตือนแล้วก็เรียกระดมพล ของเซลล์ ของเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันออกมาช่วยกันทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นใน B เซลล์ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างแอนติบอดีนะครับตัวนี้เสียงมันจะเหมือนจะเบาลงเบาลงนะฮะเราก็ ขยายขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ ขึ้นใน B เซลล์ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างแอนติบอดีในการที่จะกำจัดและ กระชับในการที่จะกำจัดและก็ทำลายเชื้อโรคต่างๆแหมมีรถมา เผอิญว่าไม่มีห้องอัดนะครับอัดที่บ้านเพียวๆแอนติบอดีในการที่จะกำจัดแอนติบอดี สร้างแอนติบอดีในการที่จะ สร้างแอนติบอดี สร้างแอนติบอดี แอนติบอดีตรงนี้นะขยายขยายแล้วก็ เอามาจับใส่กันซะ นะครับนะว่าจะช่วยในเรื่องของการสร้างแอนติบอดีนะครับในการที่จะนะครับอีกละ แอนติบอดีในการที่จะกำจัดแล้วก็ทำลายเชื้อโรคต่างๆเพื่อเป็นการรัก เพื่อเป็นการรักษา ร่างกายของเรา นะครับแอนติบอดีก็คือโปรตีนนะครับ อืมนะครับนี่นะครับก็แอนติบอดีก็คือโปรตีนนะครับที่มี ความจำเพาะ R นี่ก็เอาออกนะครับอืมบอดีก็คือโปรตีนนะครับที่มีความจำเพาะกับเชื้อโรคนะครับถ้าเกิดว่านะครับตัวนี้ออกซะ ถ้าเกิดว่าในร่างกาย ถ้าเกิดว่าใน เอาใหม่ตัวนี้ตัวนี้พูดเชื่อชับถ้าเกิดว่าในร่างกายของเรานะครับมี memory cell ที่มากพออันนี้เติมเอาขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ ต่อเชื้อโรคของเราก็จะมีอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ทราน อันนี้เหลือไปหน่อยนะครับ แล้วก็ transfer factor ก็คือผลผลิตของ memory cell อันนี้ขึ้นอีกนิดหนึ่ง เซลล์หรือเราจะ เซลล์หรือเราจะเรียกอีกอย่างนะครับ transfer factor ก็คือ memory หรือเราจะเรียกอีกอย่าง transfer factor ก็คือ memory cell นั่นเองนะครับในกรณีในกรณี ในกรณีที่ออกจากร่างกายของผู้เป็นแม่แล้ว มันจะเรียกว่า transfer มันจะเรียกว่า transfer factor นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าว่า ครับซ้ำๆเราก็ต้องเอาออกแต่ถ้าว่ามันเข้าสู่ร่างกายแล้วมันก็จะกลาย มันก็จะกลายเป็น memory cell ซึ่ง memory cell นี่แหละคือ วัตถุดิบ ซึ่ง memory cell นี่แหละ ซึ่ง memory cell นี่แหละคือวัตถุดิบสำคัญในการที่จะสร้างแอนติบอดีหรือในการที่จะสร้างเป็นไซโต ครับตัดออก สร้างเป็นไซโตไคน์กระตุ้นเซลล์ภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะทำงานกันต่อไป นะครับเบาไปแล้วก็เอาขึ้นนะครับ ภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะทำงานกันต่อไปนะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของระบบภูมิคุ้มกันและ Transfer Factor เราจะมาฟังกันในรายละเอียดในราย เราจะมาฟังกันในรายละเอียดในรายการกันนะครับช่วงนี้เรามาฟังเพลงกันก่อนสักงานเพลงก็แล้วกันนะครับ เอานะครับตัวนี้มันเบาเราก็ เอาขึ้นนะครับเอาขึ้น ไอ้คำว่านะครับนี่มันเยอะจริงๆ <laughs> อันนี้เราได้ไฟล์มาแล้วนะครับคุณผู้ฟังเราได้ไฟล์มาแล้ว อืมตัวนี้ดูซิ เวฟมันเท่ากันหรือเปล่าอันนี้ข้างหน้านี่รู้สึกว่าจะเบาไปนิดหนึ่งนะฮะขยับขึ้นนิดนิดหนึ่ง อืมมันสู้ข้างหลังไม่ได้ข้างหลังมันจะเยอะ ข้างหลังมันจะปรับเสียงขึ้นอีกนิดนึง ปรับให้มัน เสียงมันใกล้ๆเคียงกันนะฮะ มันมีขึ้นมีลงบ้างแต่ว่าเราก็เอาให้มันใกล้เคียงกันมากที่สุด นะครับ เอาละ ในเมื่ออย่างนี้แล้วเราก็ไปที่ Multi Track นะครับ Multi Track แล้วก็ลากมาเลยนะครับ ลากมาเลยวางพัวเลยอ่า ทีนี้ตรงนี้นะครับเอ๊ะมันเล็กเหลือเกินมันทำงานยากนะครับเอาเมาส์มาชี้ตรงสเกลข้างบนนี้นะครับแล้วก็ เลื่อนเมาส์นะครับ ให้ตัวเนี้ยนะครับมันมันมันมีขนาดเล็กลงเท่ากับว่ามันขยายนะฮะเห็นไหม อ่ามันขยายแล้วก็ลูดมาดูได้นะครับ อ่าลูดมาดูได้นะเวฟเป็นยังไง อืม นะครับ ทีนี้ เราก็จะมาดู ข้อมูลนะครับ เราก็จะใส่ ใส่โฆษณาสักหน่อยนะฮะ สปอต เอานะครับเอาสปอตตัวนี้ดรเอชเชอร์วูดลอเรนซ์นะครับ อืม ขยายให้มันใกล้เคียงกันหน่อย นะครับ แล้วก็มาต่อกันเอาลงมาหน่อยก็ได้เอาลงมาต่อกันอย่างนี้เลยก็ได้นะครับอ่าแล้วก็เริ่มลอง play ดูก่อนกันนะครับ
ดรเชอร์วูด ลอเรนซ์ค้นพบ Transfer Factor ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโลกก็ไม่เคยค้นพบอะไร
อันนี้เป็น title นะครับจริงๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายตัวนะครับตอนนี้ก็จะนำเอาตรงนี้มานะครับแล้วก็เรามาฟังตรงนี้นะครับที่เราบันทึกกับที่นี่วิทยุออนไลน์กับรายการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันกับผลิตภัณฑ์โฟไลท์รายการซึ่งจะนำเอาเรื่องราวของระบบภูมิคุ้มกันพร้อมกับเรื่องของผลิตภัณฑ์โฟไลท์
เราดู สเกลของเสียงนะครับตรงนี้ มันเขียวมากเกินไปนะครับ
Transfer Factor มามันเขียวมากเกินไปแล้วก็ปรับอันนี้ขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะครับซึ่งเป็น volume เสียงตรงนี้นะครับแล้วก็เราก็มาฟังให้ทุกท่านได้รู้จักกันให้มันออกสีเหลืองๆส้มๆนิดหนึ่งนะมันจะเจ็บมากเลยนะครับ Transfer Factor หลายคนยังไม่รู้จักอ่านะครับตัวนี้นะ
และเป็นที่กล่าวขานไป
อีกนิดหนึ่งเนาะขึ้นไปอีกนิดหนึ่งอ่า
ทั่วโลกมากไปกว่านี้อีกเลยดรเชอร์วูด ลอเรนซ์ได้ค้นพบโมเลกุลขนาดเล็กมาก
ให้มันแตะๆอันนี้นิดหนึ่งนะครับการปรับตรงนี้นะครับมันก็เราดูสเกลข้างล่างนี้ว่ามันวิ่งเท่ากันมันวิ่งใกล้เคียงกันหรือเปล่านะครับเสียงไม่ drop นะครับตัวนี้ฟังเสียงตัวนี้มันก็เป็นเสียงกันเป็นประจำกับที่นี่วิทยุออนไลน์กับรายการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันกับผลิตภัณฑ์โฟไลท์เรามาฟังเสียงตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกันเป็นประจำกับที่นี่เพียวๆใช่ไหมฮะซึ่งมันฟังแล้วมันก็ดูไม่ระรื่นเท่าไหร่นะครับ
ก็คือเสียง
เดี๋ยวเรามาใส่ background เสียงลงไปอีกหน่อยนะครับ ครับเราจะใส่ดนตรีนะครับเราจะใส่ background นะครับ sound background ครับดูที่ฟังเสียงดิ
ริโอวิดา
นี่นะครับ ซึ่งเราขยายขึ้นดูนะครับให้มันต่อเนื่องกันเนาะเริ่มกันอย่างนี้เลยนะครับ
ดา
เสียงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วก็ค่อยหักเสียงลง นะครับ slope เข้านิดหนึ่งนะครับ นะครับทำง่ายๆนะครับผมทำง่ายๆไม่ได้มีวิชาการไม่ได้ ใช้วิธีร่ำเรียนอะไรมานะครับครูพักรักจำ ก็ทำมาแต่ก่อนใช้เนโรนะครับ อตอนนี้ก็มาเป็นแบบนี้
สุขภาพที่สม
ครับ
Transfer Factor ริโอวิดา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำกับที่นี่ background แรงไปนิดหนึ่งนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เสียงขึ้นต้นเนี่ยแรงไปนิดหนึ่งเอาเบาลงอีกนิดหน่อย drop ลงอีกนิดหนึ่งนะครับ ถ้าแตะไม่ได้ก็ขยายออกมา สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ พบกันเป็นประจำกับที่นี่วิทยุออนไลน์เอาละครับ ตอนนี้ถึงที่ที่จะไล่ยาวไปแล้วนะครับ อ่าอันนี้นะครับเมื่อกี้ก็จบลงที่เชิญท่านผู้ฟังรับฟังเพลงกันนะครับ อ่าก็ต๊อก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 ขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะ งานเพลงก็แล้วกันนะครับ อ่าพอสมควรนะครับ แล้วก็ ตัดออกซะนะครับ อันนี้เครื่องหมายตัดนะครับอืมตัดเด้อ ก็ตัดโชะไปเลยนะโชะนะครับ แล้วก็คลิกนี้แล้วก็เอามันออกซะ พัวออกนะครับ ต่อไปนะครับเราเราเชิญชวนท่านผู้ฟังฟังเพลงแล้วนะครับ เราก็มาหาเพลงนะครับ อืมเพลงนะครับ เปิดอีก อันนึงนะครับอืมเปิดไปที่ ไฟล์เพลงของเรานะครับ เพลง อืมเอาเพลงลูกทุ่งนะครับ ใส่เข้าไปสักเพลงหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ อืมเติมเข้าไปนะครับ อันนี้เอาเสียงขึ้นอีกนิดหนึ่งเนาะนะครับ เสียงเพลงขึ้นอีกนิดหนึ่ง กำลังสวยเพลงอันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็คือรวมตอนนี้จะมาเจ็ดนาทีแล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่เนื้อนะครับใส่ใส่คำพูดนะครับ ความแข็งแรงให้กับร่างกายไม่ให้ร่างกายเจ็บป่วย คือถ้าเกิดว่าคุณ เอาเสียงขึ้นอีกนิดหนึ่งนะ เอ็น เค Cell ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายไม่ให้ร่างกายเจ็บ อ้าวนะครับตอนนี้เราก็ใส่เพลงอีกนะครับเห็นไหมคือถ้าเราบันทึกเสียงไว้นี่มันก็จะง่ายคือเราเปลี่ยนเพลงนะครับไม่ให้ท่านผู้ฟังจำเจ นะครับเปลี่ยนเพลงแต่เนื้อหาถ้า มันไม่ได้มีใหม่อะไรนะครับคือเราอาจจะยังไม่มีเวลา นะครับในการที่จะบันทึกเสียงในการที่จะ พูดใหม่ๆนะครับ เราก็เอาเสียงเก่าๆที่เราบันทึกไว้นั้นนะครับ เข้ามาเปิด นะครับ เราก็มาดูดูแค่ว่าเออระดับเสียงเท่ากันไหม แล้วก็มันเชื่อมโยงกันดีหรือเปล่า อ่านะครับ ปรับขึ้นอีกนิดหนึ่ง นะครับ เสียงกำลังพอดีขนาดนี้ นะครับ แล้วเราก็ หามาใส่อีกนะครับ ตอนนี้ได้มาแล้ว สิบแปด นาทีนะครับ
ทบทวนกันหน่อยนะครับ เริ่มจากเชื้อโรคเข้ามานะครับ macrophage หรือว่า dendritic cell เซลล์
เสียงขึ้นไปอีกนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วตรงนี้มันเบาเกินอย่างเงี้ยนะฮะ อืม ถ้ามันเบาเกินขนาดนี้เราก็มาเติมตรงนี้ขยายตรงนี้ก็ได้นะฮะ อ่า ขยายตรงนี้เลย นะครับ ขยับเฉพาะตรงนี้นะครับ ขยับเฉพาะตรงนี้ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อืม เสร็จแล้ว อ่า มันต่ำเกินตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่เพลงอีก นะครับ เกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วเห็นไหมครับ แป๊บเดียวเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้ว อ่า นะครับ หาเพลง เพลงที่เราชอบนั่นแหละ เอา เอาง่ายๆก็คือ เอาเพลงที่เราชอบก่อนนะครับ <laughs> อ่า เอาเพลงที่เราชอบก่อนนะครับ ส่วน ท่าน ก็ถ้าเราชอบแล้วท่านผู้ฟังก็ส่วนมากก็จะชอบชอบกันนะ
Is only the beginning. Innovative ways to improve product quality.
ใส่สปอตหน่อยก็ได้นะ ใส่สปอต ใส่สปอตโฆษณาไปที่นิดหนึ่งนะฮะ อืม สปอตโฆษณาเอาในเบราว์เซอร์นี้ก็ได้ อ่า สปอต สปอต ดูที่ sound spot อ่า สปอตตรงนี้นะ สปอต เอา เอาตรงนี้นะครับ ลากมาเลยนะครับ อ่า ลากมาเลย ขยายดูความเชื่อมโยง
This latest endeavor is only the beginning.
โควิด สิบเก้า รอบหนึ่ง รอบสอง หรือรอบไหนๆก็แล้วแต่
เอาเสียงขึ้นอีกนิดนึงนะครับ
ร่างกายต้องการภูมิ
มากไป เอาลงมาอีกนิดนึง
คุ้มกัน ภูมิคุ้มกันที่แข็ง
เดี๋ยวเราไปปรับอีกที่หนึ่งก็ได้นะ ใน ใน Web Editor นะครับ นะครับ เราก็เติมเข้ามาความ
<laughs>
สามสิบ นาทีนะครับ คุณจะเอายาวสักหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเอาเป็นว่าสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเพราะว่าต่อๆไปมันก็เหมือนกันนะครับคือถ้าเกิดว่าเราจะพูดนะครับเราจะพูดเราไม่เอา รายการที่เราบันทึกไว้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เอาในตรงนี้ หรือว่าเราจะสลับกันด้วยก็ได้นะครับเอาข้อมูลเก่าๆนะครับที่มันเป็นข้อมูลมาตรฐานคือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันมันก็คือระบบภูมิคุ้มกัน transfer factor มันก็คือ transfer factor นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเปลี่ยนอะไรมากนะครับเราก็เอาที่เราบันทึกไว้แล้วนะครับมาใส่เลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะบันทึกนะครับเราก็ต้องมาสร้างไฟล์เสียงตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขึ้นมานะครับ แล้วก็สร้างสร้างไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เราก็ทำการบันทึกเลยนะครับ เวลาบันทึกเราก็บันทึกลงตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ลากตรงนี้นะครับ ลากตรงนี้ นะแล้วก็มาวางตรงนี้ประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นวิธีการที่ง่ายนะครับ
สำหรับการจบงานนะครับเมื่อเราวางไฟล์เสร็จสรรพตามเวลาที่เรากำหนดแล้วนะครับต่อไปก็คือเซฟไฟล์นะครับ เซฟไฟล์ให้เป็น เอ็ม พี สาม นะครับมาที่ไฟล์นี้นะครับมาที่ไฟล์นี้แล้วก็ มาที่ Export นะครับแล้วก็มาที่นี่เลยนะครับ Multi Track Mix Down นะครับ แล้วก็ Entry นะครับ Entry เสร็จเราก็มาดูที่อยู่นะครับว่าเราจะเซฟไว้ที่ไหนครับเรามาดูนะครับในที่นี้ผมเซฟไว้ที่ โฟลเดอร์วิทยุออนไลน์นะครับ ก็มาเอาบันทึกไว้นี่เลยนะครับ ลูกทุ่งโฟไลท์นะครับ ลูกทุ่งโฟไลท์ นะครับแล้วก็เซฟ นะครับมันก็จะ render นะครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ไฟล์ เอ็ม พี สาม นี่ครับเราก็จะได้ไฟล์ เอ็ม พี สาม ไปใช้ในการออกอากาศ ในโปรแกรมของ วิทยุออนไลน์นะครับ
สำหรับท่านที่ต้องการอยากจะทำรายการวิทยุนะครับอยากจะมีวิทยุออนไลน์เป็นของตัวเองนะครับต้องการอยากจะทำธุรกิจออนไลน์แบบ วิทยุออนไลน์นะครับผมก็ให้บริการในส่วนของ ธุรกิจนะครับคือผมมีธุรกิจในการที่จะ ทำตรงนี้นะครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลท์ Transfer Factor ตรงนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมถนัดมากที่สุดนะครับแล้วก็ผมสามารถที่จะ แนะนำวิธีการทำวิทยุวิธีการทำสปอตวิธีการตัดต่อเสียงต่างๆนะครับ ท่านที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ คลิกใต้คลิปที่คุณกำลังชมอยู่ในตอนนี้นะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์ในช่องของผมได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ ยังไม่ถึงพันเลย <laughs> พบกับผมคำผางพุงทัพทีมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ